สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟัง 2 ช่องพร้อมกันนะครับของ Moto APX 8000 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Moto APX 8000 วิธีฟัง 2 ช่องพร้อมกัน มันก็ไม่ยากนะครับตอนนี้นะครับมันฟังช่องเดียวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือ สังเกต main นะครับสังเกต main นะครับ main อยู่ที่ไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือ main ช่องบนก็ฟังช่องบน main อยู่ช่องล่างก็คือฟังช่องล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับ 144 500 นะครับผมจะวอเข้ามานะครับ ปึ๊บ นี่ครับ test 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 1 2 3ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะวอตัวล่างนะครับ ตัวล่างนะครับ 145 250 ครับนี่ครับปึ๊บกดเข้ามาปุ๊บไม่ได้เห็นไหมครับตอนนี้คือเราฟังช่องเดียว ถ้าเราจะฟังช่องล่างเราก็ กด ตัว main ให้มันลงมาข้างล่างนี่เห็นไหมครับ นี่ครับก็คือได้เลย test 1 2 3เห็นไหมครับนี่ก็คือ ฟังช่องเดียวก็คือ cursor อยู่ตรงไหนก็คือ ตัว main อยู่ตรงไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับนะครับทีนี้เราจะมาฟัง2ช่องพร้อมกันนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กด รูปบ้านหรือกดปุ่ม F นะครับปุ๊บ
Menu.
มาเมนูนี้เลยนะครับเมนู 19นี่ครับ TDR นี่ครับเมนูนี้เลย ไม่ทันนะครับต้องกดให้ไวนะครับปุ๊บ
Menu.
เมนู 19 นะเสร็จแล้วกดปุ๊บ อันมัน off อยู่เห็นไหม off ก็คือฟังช่องเดียว เราจะให้มันฟัง2ช่องก็คือให้เป็น on นะครับ ได้ on และกด F ยืนยัน
Confirm.
ทุกครั้งนะครับต้องกด F ยืนยัน confirm ด้วยนะครับไม่งั้นมันจะ ค่ามันจะ ไม่ได้นะครับทีนี้เราจะมาฟัง2ช่องพร้อมกันทีนี้เรากดวอลมาแล้วครับ ตัวนี้มันอยู่ข้าง อยู่ข้างล่างครับก็คือวอลได้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ สัญญาณขึ้นแล้ว Test 1 2 3 4 5เห็นไหมครับวอลข้างล่างวอลข้างบนนะไม่ต้องเลื่อนตัวนี้นะครับตัว APX ไม่ต้องเลื่อนนะครับเลื่อนแต่ตัวนี้นะครับ น่าเห็นไหมครับ1 2 3 4 5วอตัวล่างก็ได้เลยครับเนี่ยครับ วอตัวล่างก็ได้เลยครับ เนี่ยครับ วิธีฟัง2ช่องพร้อมกันมันก็ไม่ยากนะครับปิดฟังเหลือช่องเดียวก็มาเหมือนเดิมครับกดรูปบ้านไปหนึ่งทีกด F ครับ
Menu.
กดเมนูครับปุ๊บ กดลูกศรขึ้นครับเนี่ยให้มันเป็น off เสร็จแล้วกด F ยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
ปุ๊บก็คือเรียบร้อยนะครับก็คือฟังช่องเดียวให้สังเกตตัว main อยู่ช่องไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับถ้า main อยู่ข้างบนนะครับวอลมาข้างล่างไม่ได้นะครับต้อง เลื่อน cursor มาข้างล่างตัว main มาข้างล่างถึงจะฟังได้นะครับ ข้างบนก็วอลมาก็ไม่ได้นะครับทีนี้ท่านชอบแบบไหน 2 ช่องหรือช่องเดียวนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับทำตามคลิปได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ